ฝ้าหลังคลอดคุณแม่ลูกสาม ฝ้าของคุณอ้อ ผู้หญิงจากสุราษฎร์ธานี ฝ้าที่เริ่มขึ้นหลังจากตั้งครรภ์จึงเป็นฝ้าที่เจอได้บ่อยเนื่องจากสัมพันธ์กับฮอร์โมนอย่างชัดเจน หลังจากที่เปิดประตูเข้ามาในห้องตรวจ คุณอ้อบอกว่ามันเริ่มขึ้นหลังจากตั้งครรภ์ลูกคนแรก ก็ไม่มีวี่แววว่าฝ้าจะหายไป วันนี้ลูกๆทั้งสามของคุณอ้อได้เติบใหญ่ แต่ฝ้าที่เปื้อนอยู่บนหน้าของคุณแม่หลังคลอด ก็ยังเหมือนตราบาปที่อยากรักษาให้หายไป ก่อนจะเจอหมอแนทก็ไปเลเซอร์ฝ้ามาถึงสิบรอบ นอกจากเจ็บตัวแล้ว แต่สิ่งที่เจ็บที่สุดคือหัวใจที่บอบช้ำ นี่คือผิวหน้าของคุณแม่ลูกสามในวันแรกที่เจอกัน หมอแนทไม่ได้บอกให้ทำหน้าเศร้า แต่ไฉนน้ำตาของคุณแม่จึงคลอเบ้าเช่นนี้ วันนี้หอบหัวใจที่บอบช้ำ เพื่อตั้งใจรักษาฝ้าโดยเทคนิคใหม่ไม่ใช้ความร้อน การรักษาฝ้าของที่นี่ไม่มีเป็นคอร์ส ไม่มีเลี้ยงไข้จะมีอยู่จริงหรือเปล่า สแกนใต้ผิวด้วยการตรวจ Melasma Lab ให้ก่อนทุกเคส เพื่อวิเคราะห์ปัญหาผิวเฉพาะบุคคล หนึ่งครั้งที่เจอกันหมอแนทอยากให้หนึ่งครั้งนี้อยู่ในความทรงจำของคุณแม่ลูกสามท่านนี้ไปตลอดกาล ส่งกำลังใจให้กับคุณแม่หลังคลอดนะคะ และถ้าคุณแม่หลังคลอดท่านไหนดูคลิปนี้หมอแนทยังไม่อยากให้หมดหวัง เพราะเคสนี้ยังมีผิวใหม่ที่ดีได้